ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย <laughs> เออแล้วครับวันนี้ครับนี่มาอัปเดตกระหอกแล้วไอ้กระรอกนะครับ ที่แต่ก่อนผมเคยเลี้ยงตอนมันเด็กหน่อยครับในคลิป คลิปล่าสุดนะครับผมไม่ค่อยลงคลิปผมลงใน YouTube Short นะครับผมลงแต่ปลากัดนะครับ นะครับตอนนี้มันก็เขาก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ ขนหูเริ่มเหลืองแล้วครับหางเริ่มฟูใหญ่แล้วครับ นี่ครับมันมากัดนะครับ เซากินนมแล้วครับยานมแล้วนี่มาแล้ว ขึ้นมือนะครับโอ้ย ปักวันนี้ก็โยน แต่อันนี้ใส่มันเลยครับโยนแก่งแต่กระหลอกหลาย เดี๋ยว ครับมันขี้ดื้อแห้งครับ นี่ นี่สิมารีวิวทั้งกระหอกเครื่องประกัดไอ้กระหลอกเครื่องประกัดนะครับ นี่ ไอ้กระรอก เด็กดื้อ นี่ครับมันได้ยินเสียงไก่ครับมันหยานครับ สัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับนี่มันได้ยินเสียงไก่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงไก่เหรอ แต่แฮน มักแฮนหลายเนาะ อืมได้ยินเสียงไก่เฮ้ยตกตกตก นั่นนี่ก็กินเขากินผลไม้ครับมากินผลไม้ครับ ผมก็ปล่อยให้มันอิสระนะมันขึ้นต้นไม้ไปครับ มันขึ้นต้นไม้ไปเลยครับ แล้วมันหิวมันก็กลับมาเองครับนี่มันก็สิไต่มือมาสิครับ สิมาหานะครับ นี่มันครับโอ้โหมาดมกล้อง <laughs> เฮ้ย ดมกล้องนะครับ นี่ผม เปิดแฟลชไว้นะครับเปิดแฟลชไว้ นี่ เป็น หน้าตามขึ้นหนูนี่ครับ หันมาแล้วหันมาแล้วโอ้ยอย่ามาแทะกล้องหลาย นั่น กล้องโฟกัสติดๆเลย ตรงนั้นครับนี่มาแขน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 ตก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  กัดกัดกัดครับมันหยอกครับมันหยอกมันสูมือครับมันสูมือมันกัดครับ อืม ไอ้กระรอกเอ้ย มือมันกัดครับมันกัดกัดกัดสูมือครับสูมือครับ เพราะยางมันสียางครับนะครับอืม เดี๋ยวนางแค่ยางเดี๋ยววิ่งตามมาเร็ว วิ่งตามมาวิ่งตามมา เร็ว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  วิ่งตามมา อืมนี่เสียงยังอืมนี่เสียงยังนี่เสียงยังล่ะ เสียงยังกัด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 นะครับ เอามาบันไดกันครับ อืม เอาแลนขึ้นมา เอาลงมาเบิ้ง ลงมาเร็ว คุณ เออเออเออนี่นี่ลงมานี่ นี่ครับลงแล้วอู้แล่นแล้วแล่นแล้วแล่นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว คุณแล่นขึ้นแล้ว มาแล้วครับ ไปไหน หืมใส่ ใส่ละใส่เอ้ยกัดมือคนดีขนาดครับครับเดี๋ยวผมไปให้เบิ่งประกาศครับรีวิวกระรอกตอนนี้ครับอัปเดต นี่มันใหญ่นะครับขี้ดื้อแห้งครับนะครับ ขี้ดื้อหลายครับ เบิ่งประกาศที่ผมเลี้ยงอยู่ครับ ตัวนี้น่าจะ มันแอบนะครับมันคล้ายๆปลากัดปลานะครับสีมันคือปลากัดปลา ตัวนี้ก็คือกันครับ มัน บ่เห็นโตนะครับ มัน อยู่นิ่งครับ อันนี้ก็ พวกแฟนซีนะครับ นี่นี่ตัวนี้คล้ายๆปลากัดปลากันครับ โอ้แสงไม่ค่อยมีนะครับ มันสีไม่ค่อยออกนะครับ นี่ครับตัวงามนะครับพวกปลากัดหมอนะครับ ครับผมจะมารีวิวปลากัดให้ดู นี่มันแพ้ใส่เราโอ้ตัวนี้หางมันคือ ตัวนี้มันเป็น ฮาร์โมนนะครับ นี่มันสองตัวสีฟ้านะครับ นี่ ตัวนี้กับปลากัดหมอนะครับ ตัวนี้ดำ นี่ครับสี ทอง สีแดงเลย หมอคือปลากับหูครับ ผมเปิดมันจ่องกันออกกำลังกายนะครับ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะครับ บ๊ายบายครับ